สวัสดีครับหมอเบียร์ channel นะครับ วันนี้ มานะครับแชร์ประสบการณ์นะครับ ใบจงสิบเอ็ดได้มาแล้ว กู้ได้จริงไหม แล้วก็ไปกู้ที่ไหน และต้องทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวหมอเบียร์สิเล่าสู่ฟังครับ ครับหลังจากได้ใบจงสิบเอ็ดมาแล้วครับ ไปดาวน์โหลดแล้วก็ปริ้นออกมาเนาะ ตัวนี้บ่มีปัญหานะครับ อันดับที่สองหนังสือรับรองการกู้ ตัวนี้นะครับ ต้องไปขอ ตามภูมิลำเนาของสมาชิก ธกสนะครับ เช่น เฮาให้พ่อให้แม่กู้พ่อกับแม่อยู่จังหวัดใด ให้ไปขอหนังสือรับรองการกู้เนี่ย ที่จังหวัดนั่นนะครับ เพราะว่าผมร้องมาแล้ว ผมไปขอที่ระยองนะครับพ่อกับแม่อยู่บึงกาฬเพิ่นก็ให้ไปขอที่ บึงกาฬนะครับ อันนี้ผมลองมาแล้วนะครับอะไรมาเราแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับ โอเคนะครับพอเราไปขอที่จัดหางานจังหวัดได้แล้วนะครับ มันก็จะมีเอกสารมาให้เฮาเนาะ แผ่นหนึ่งนะครับ ก็เอาใบจงสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็หนังสือรับรองการกู้นะครับ แล้วก็ ผลตรวจสุขภาพ นะครับสามอย่างนะสี่สำหรับประชาชนนะครับ ห้าสำเนา พาสปอร์ตนะครับห้าอย่างนะครับ ย่างไปที่ธกสเลยครับพา สมาชิกธกสไปนำนะคุณพ่อหรือคุณแม่หรือคนที่จะไปกู้ให้เฮานะครับ ไปนำนะครับ หลังจากนั้นก็จะทำสัญญากันนะครับ สามารถกู้ได้ไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ กู้ได้ ผ่อนได้ไม่เกิน สิบแปด เดือนนะครับ แต่โชคดีนะครับ สี่เดือนแรกยังไม่ต้องผ่อนนะจ๊ะ ถือว่าโอเคนะครับ หลังจากที่ทำสัญญาแล้วก็ บ่เกินสัป สัปดาห์หนึ่งครับ หรือ หรือมากกว่านั้นนิดหน่อยครับ เพิ่นก็จะโอนเงินเข้าที่ บัญชีสมาชิกเช่นคุณพ่อคุณแม่นะครับ หลังจากนั้น เฮาเพิ่นก็จะโอนมาให้เฮาเนาะ จ่ายในส่วนของค่าเครื่องบินนะครับ ค่า นายหน้าเนาะต่อไปนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อบางคนว่าเอ้าสิไปกู้จังไดนะครับ หรือมันกู้ได้อีหลีบ่นะครับ คำตอบก็เล่าสู่ฟังแล้วเนาะนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะกด Subscribe นะครับ ฝากช่องน้อยๆไว้ กับพี่น้องในเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ